วันนี้จะไปทำอะไร แต่วันนี้เราจะแบบว่า
I'm walking down the street on clouds instead of the concrete I'm dancing through.
มีอะไรพิเศษ Oh my god
Everything's about to come my way. Nothing can ruin my day. No matter what anyone does or say, I smile at fools. No, I don't care 'cause I am on my way
ยังจะยัง
up and I won't.
จะไม่ต้อง Good morning ค่ะทุกคนอ้าวซูมเหรออ่ะยังไงสิแม่อ้าวยังไงอะก็คือไม่ได้จับกล้องนานเพราะอะไรห่างหายจากการ vlog ไปนานแต่ยังไง เพื่อนๆก็เรียกร้องว่าให้กลับมา vlog ให้กลับมาโน่นนี่ก็คือเพื่อนๆก็คือตัวเราเองไม่ใช่ ก็เลยจะมาอัปเดตให้ทุกคนดูนะคะว่าวันนี้จะไปทำอะไร บอกตรงๆว่าธรรมดาเนี่ยวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดเนี่ยก็จะนอนอยู่บ้านค่ะ ตื่นประมาณเที่ยง ซึ่งตอนนี้ 11 โมงเลข3แหละ แต่วันนี้เราจะแบบว่ามีอะไรพิเศษ เพราะว่าทุกคนน่าจะรู้มาก่อนว่าเกิดเหตุอุบัติเหตุนิดหน่อยก็คือน้องอะได้เอาตาตัวเองเนี่ยไปชนกับประตูรถ เรื่องราวใหญ่โตเลยนะ ก็คือน้องไปซื้อน้ำเซเว่นน้ำเป็นแพ็คๆใช่ไหมแล้วก็ไม่ได้เอาถุงไม่ได้อะไรไปก็คือยกตุเรงตุเรงมาแล้วก็เปิดประตูมือเดียวแบบเอ้ยสาวมั่นไงสาวเก่ง ตัดภาพมาก็คือขอบประตูที่เป็นมุมอะก็คือโบ้มเข้าตาเลยจ้ะแว่นตานี้ก็คือร้าวรานเลยทีเดียวก็เลยแบบว่าเศร้าเบญจเพสซึ่งเราได้ผ่านพ้นมาแล้วค่ะทุกคน จะขึ้นรูปให้ดูว่าอาการแว่นแตกนั้นเป็นยังไง แว่นแตกจริงไม่ใช่แบบว่าแกล้งพูด วันนี้ก็เลยคิดว่าว่างๆก็เลยจะไปตัดแว่นใหม่ โอ้ my god จริงๆแล้วอันเนี้ยมีหลายคนถามมาเยอะมากเลยอะว่าตัดที่ไหนซื้อที่ไหนก็คือ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ซื้อตัดที่ร้าน Mister Eye ห้างเดอะมอลล์ใกล้บ้าน แต่ว่ามันก็นานแล้ว น่าจะเข้าปีที่ 3 ปีที่ 4 แล้วล่ะ วันนี้เราก็จะไปตัดแว่นใหม่กัน จะให้เพื่อนๆดูว่าการเลือกแว่นการตัดแว่นอะไรของเรานั้นเป็นอย่างไร แต่ก่อนจะเป็นอย่างไรเราไปกินข้าวกันก่อนจ้า เจอกันจ้าบาย ตอนนี้นะคะก็กำลังขับรถไปที่ร้านตัดแว่นของเรา อย่าบอกนะ อย่าบอกนะสปอนเซอร์เข้าว่าถูกต้องแล้วจ้ามองต้องลงละมองมา พี่เขาก็เห็นว่าเราแบบว่า ไม่มีแว่นที่แบบจริงจังยังไม่ได้อัปเดตแว่นอะไรเงี้ยพี่เขาก็แบบชวนไปดูที่ร้านเพราะว่าร้านนะเพิ่งเปิดใหม่แบบ ใหม่กริบก็จะชวนเราแบบว่าไปดูแว่นไปตัดแว่นอะไรเงี้ยซึ่งแบบเฮ้ย จริงๆแล้วน้ำดงน้ำดื่มหรืออะไรที่แบบว่าแบรนด์ใหญ่ก็เข้าได้นะคะ ก็ไม่ติดนะคะ เพราะอะไรความจนมันน่ากลัวไม่ใช่ ก็อยากจะมาแบบว่ารีวิวให้เพื่อนๆดูไงว่าเป็นยังไงบ้างเอาเป็นว่าไปขับรถก่อนนะจ๊ะทุกคนเพื่อความปลอดภัยไปแล้วจ้ะบาย ก็อย่างที่บอกว่าเราจะไปรีวิวร้านแว่นกันแต่ว่าไงเราก็ต้องมีตากล้องซึ่งตอนนี้มีตากล้องกิติมาศักดิ์มาแล้วก็คือน้องสาวดิฉันเองคือบอกว่าร้านแว่นที่เราจะไปอยู่ที่ท่าน้ำนนท์ขับรถมาไม่ไกลเลยจากบ้านเราประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้วสายตาสั้นประมาณ275ที่วันล่าสุด แต่ว่าตอนนี้ไม่รู้เท่าไหร่แล้วแต่ต้องไปที่ร้านว่าแบบเท่าไหร่แล้วจริงๆก็มีแว่นอยู่ในใจนะอยากได้ทรงแบบยาย่าอะไร
ตกเทรนด์
แต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดกับทุกคนนะคะ
ก็คือ
ถึงสายตาจะสั้นน่ะ แต่ว่ากล้องอ่ะดำมากเลยตอนเนี้ย ฮะ ตอนนี้ก็ถึงท่าน้ำนนท์แล้วนะคะ เป็นที่ที่เราจะมาดูแว่นกัน แต่ว่าเราไม่ได้มาตรงท่าน้ำนนท์แต่ว่ามันอยู่ไกลมากๆ แต่ว่าเราจะมาเดินดูแบบของกินก่อนไปจ้ะ ตรงท่าน้ำนนท์นะคะ ก็จะมีแบบว่าท่าเรือแล้วก็มีของกิน ซึ่งแนะนำให้มาตอนเย็นเพราะว่าร้านจะแบบแน่นๆกว่า เอ้ยตากล้องเป็นอะไรอ่ะดูเก่งนะ อันนี้อร่อยนะ20 บาท
ของกินเยอะมากแล้วก็ถูก
เยอะมาก นี่ขนาดตอนกลางวันนะก็เยอะแล้ว แต่ตอนนี้ก็คือแน่นถามว่ารู้ได้ไงอ้าวจะไม่สังเกต โอเคได้อาหารกลางวันแล้วของตัวเองไม่ให้ อยู่ที่ท่าเรือปะท่าเรือด่วน ก็คือเขามีอาหารปลาให้อาหารปลา ก็คือวันนี้รับบทแบบว่า
อืม
ใจดีอแมนด้าซึ่งอันเนี้ยยังกินไม่หมด เพราะเมื่อกี้ไม่กล้าถอดแมสเพราะว่า
คือตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะให้ปลาก่อนหรือว่าให้ตัวเองก่อน
ให้คนก่อน
ไป
ว้าย ลุงดูไม่อยากขายหรอ สถานการณ์ล่าสุดนะคะทุกคนก็คือไม่มีปลาถามว่ารู้ได้ไงนู่น อาหารปลาที่ฉันให้ไปก็คือลอย
สงสารอะ
สงสารตัวเองเฮ้อะตอนเนี้ยเกล ปลาดิ เฮ้ย เงียบฝืนนะเราอะ และตอนนี้นะคะ เราก็ถึงแล้วที่ร้านการ์ตูนไม่ใช่ที่ร้านแว่นตา MS Optic ที่เราจะมาตัดแว่นกันวันนี้ ซึ่ง <laughs> หาไม่ยากเลยเพราะว่าอยู่ตรงข้ามกับตลาดท่าน้ำนนท์เลย แล้วก็สามารถจอดรถข้างหลังร้านได้หรือว่าเนี่ยถ้าเวียนไปตรงนี้ก็จะมีที่จอดรถตอนนี้แบบอยากได้แว่นใหม่แล้วตอนนี้แบบอันเนี้ยน้องลองแล้วน้องบอกว่าไม่อยากอยู่กับเราอีกต่อไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในดีกว่าว่าเป็นไงบ้าง เขาเอารูปเรามาติดแล้วเขาขอเราหรือยังเขาไม่ขอนะ เหมือนปะเขาเหมือนปะ
อ่ะเราไปถามเรื่องแว่นกัน
เออถามน้องแว่นดีกว่าคือวันนี้อยากได้แว่นใหม่อะค่ะก็เลยมาที่ร้านนี้ เห็นว่าเปิดใหม่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้คือแบบว่าสมมติเริ่มต้นมาที่นี่อยากได้แว่นต้องทำไงก่อนบ้างคะคุณพี่
อืม อยากได้แว่นใช่ไหมครับ
ขโมยไม่
<laughs> ใช่ครับ
ได้ค่ะคุณพี่
ถ้าอยากได้แว่นใช่ไหมครับของเราอะอยากให้ลูกค้าลองแว่นหลายๆแบบก่อนส่วนราคาจับคู่แว่นนะครับตัวเลนส์ผมก็จะมีตารางชาร์ตไว้ให้ลูกค้าเปรียบเทียบดู
ค่ะ อ๋อก็คือมาคู่กันได้
อ่า ใช่ครับมาคู่กันได้ใช่ครับเพราะว่าแว่นน่ะมันเป็นแฟชั่นอย่างหนึ่งเลยอยากให้ดูจากทรงว่าเราโอเคไหมไม่ได้อยากให้ดูจากราคาก่อนนะครับอืม
ให้เลือกกรอบก่อน แล้วอย่างหนูเนี่ยหน้ารูปไข่อย่างเงี้ยค่ะก็คือต้องยังไงอ่ะ
หน้ารูปไข่นะครับ
คุณพี่เขาดูอึ้งๆไปว่าแบบหนูไม่ได้หน้ารูปไข่ คุณพี่ก็บอกแล้วแต่เลยแล้วแต่ลองดูก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ละกันนะบอกกับเราว่า
แว่นเด็กครับ
อ๋อ
งั้นเริ่มที่เลือกแว่นที่ถูกใจก่อน
ใช่ครับ
มีอันไหนแนะนำไหมคะคุณพี่
ถ้าแนะนำที่จะแนะนำเป็นของตัวโบลองนะครับ
โบลอง
ใช่ครับก็ตัวเนี้ย
ถ้าคุณพี่ไม่บอกโบลองหนูจะนึกว่าโบลนไม่ใช่
มันจะเป็นภาษาฝรั่งเศส
อ๋อวาซานโบลองนะทุกคนมาอย่ามาเดินค่ะ
เป็นแบรนด์จากฝรั่งเศสมาครับ จะเป็นโบลองครับ
สวยมาก
แล้วก็จะมีเป็นแบรนด์ของแซนครับตัวแซน
เฮ้ย ตากล้องอย่ามาทำของเขาตกนะขอร้อง
แล้วถัดไปจะเป็นตัวนิวครับ เป็นแบรนด์นิว
อืม
แล้วก็ฝั่งตรงข้ามจะเป็นโปโลครับผมอยู่ฝั่งนู้นด้านนู้น
แล้วคือมีประกันด้วย
ใช่มีประกันตัวกรอบลอกให้1
วาซาน
ปีครับถ้ากรณีกรอบลอกถลอกอะไรเงี้ยสามารถเคลมได้ครับ
ถ้ากรอบนอกนุ่มในก็คือขนมปัง
อ่า อ่า ใช่
คุณพี่ก็คือถูกก็คือร้านนี้เขามีประกันด้วยสำหรับแบรนด์
ใช่ครับใช่ครับสำหรับแบรนด์
โอเค ก็คือเหมาะคนอย่างเราเพราะคุณพี่อาจจะไม่เห็นว่าหนูอ่ะเกิดอุบัติเหตุมาล่าสุดก็คือแว่นเนี่ยชนประตูรถแล้วก็คือร้าวเลย
ถ้าชนประตูรถต้องเปลี่ยนนะครับ
เปลี่ยนสมองเปลี่ยน
เปลี่ยน
<laughs>
แว่นอ๋อโอเคไม่เราต้องเรียกว่าเปลี่ยนแว่นโอเคช่างมันอ่ะเรามาเลือกกันก่อนเรามาดูกันดีกว่าจ้า
แว่น
สวัสดีเรามาจากได้อยู่แปลว่า
ไม่ได้
ไง
ได้อยู่
ได้อยู่
แต่หน้าคือไม่ได้
ได้อยู่ก็คือได้เฮ้ยแต่นี้สวยนะคุณพี่
แต่มันดูเหมือนหมอไปหน่อย
มันดูใสใช่ไหม
ใช่ดูใสไป
บ้าคุณพี่ก็มาชมกันแบบก็ดูใสอยู่แล้วอะหนู
อันนี้จะเป็นตัวย้อมสีเลนครับในกรณีที่ลูกค้าตาแพ้แสง
อ๋อก็คือร้านนี้ไม่ได้มีแค่แบบว่าแว่นสายตา มีแบบ
ใช่ครับเป็นประกอบแว่นด้วยประกอบแว่นสายตา
อ๋อก็เหมาะกับแบบว่าบางคนที่ไม่ได้มีค่าสายตาแต่ว่าอยากจะแบบกันแสงจากฟ้าสีฟ้าอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวขอเลือกแว่นกรอบนิดนึงนะคะ
ใช่ ใช่ครับ ได้ อันนี้มีค่าสายตาอยู่ที่ข้างขวานะครับอยู่ที่ประมาณ300เอียง25นะครับ
ค่ะ ไม่สูงขึ้นหรอ
ส่วนข้างซ้ายอยู่ที่275นะครับเอียง75เหมือนกัน
เอง75นี่เยอะไหมคะ
น้อยมากครับยังน้อยอยู่แต่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องสั้นระยะการมองเห็นอาจจะสั้นลงตาเปล่ามองเห็นชัดถึงบรรทัดที่2เห็นไหมครับ แยกออกไหมครับแยกไม่ออกนะครับ293พี่จะลองใส่ตัวนี้วัดให้นะครับ
ค่ะ ตาหวานปะ
ไม่เลยค่ะ
อ้าวอาจารย์
พี่แยกวัดทีละข้างนะครับ
ค่ะ
ตาขวา
ค่ะ
น้องมองเห็นถึงบรรทัดที่เท่าไหร่ครับ
แค่แรกเลยค่ะคุณพี่
85นะครับ
ค่ะ
ตาซ้ายครับ
โอ้โหไม่เห็นเลยค่ะ
85ก็ไม่เห็นนะครับ
ค่ะว่าแต่คุณพี่ชื่ออะไรคะเราคุยกันมาตั้งนานเรายังไม่รู้จักชื่อเลยค่ะ
ผักกาดครับ
อ๋อพี่หนูชื่อดินล้วนนะคะ
<laughs> จริงป่ะครับเนี่ย
ไม่จริง
พี่จะลองให้ใส่แว่นตัวแว่นเทสดูนะครับ
ค่ะร้านนี้เขาละเอียดมากๆเลยนะคะเขาจะแบบเช็คอย่างละเอียดว่าสายตาเราเป็นยังไงบ้างอันนี้กำลังจะลองเลนส์จริง
มองเป็นไงบ้างครับ
ชัดเจนค่ะ
ไม่มีเพี้ยนมีมัวไหมครับ
ตรงหน้าเลนส์มัวนิดนึง
มีปวดตาไหมครับ
ไม่ค่ะ
ลองออกมาเดินดูข้างนอกก่อนครับ
ค่ะเราได้แว่นใหม่มาแล้วแต่เราจะกลับบ้านเลยไม่ใช่
โอ้ยแว่นนี้สวยอะ
ได้อยู่เฮ้ย ได้ค่ะคุณพี่ ไป เอาไปเลย
เป็นไงบ้างคะรู้สึก
แอมละอ่ะเริ่มละ อันนี้คุณพี่เขาให้ลองเลนส์จริงเพื่อให้แบบว่าเราเคยเป็นป้าเวลาตัดแว่นใหม่แล้วแบบว่าเดินแล้วแบบปูโลกเบี้ยวก็คือแบบพื้นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือสามารถลองได้ไป
ต้องกลับมาก่อนนะคะแล้วเอาอันอื่นไปค่ะ
ท่าน้ำนนท์แฟชั่นวีค่ะไป MS Optic สายตาดี มีรางวัลอะไรวะ ก็คือมาร้านเนี้ยใครที่ชอบถามว่าแบบตัดแว่นที่ไหนเนี่ยบอกเลยว่ามีหลายอันที่เหมือนที่ซังใส่อยู่ปัจจุบันก็มาดูกันได้จ้ะที่ MS Optic ตอนนี้เขาก็มีโปรโมชั่นด้วยเปิดใหม่ ก็คือได้ค่าสายตาเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำแว่นกัน เอ้ยให้พี่เขาไปประกอบแว่น ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คะ
ใช้เวลาส่งประมาณ 3 วัน
แล้วที่เห็นว่ามีด่วนนี่คือยังไงคะ
ไม่ด่วนนี่คือในกรณีที่ว่าลูกค้าค่าสายตาไม่เยอะรับได้ภายใน 30 นาทีครับ
อันนี้คือมีส่งไปรษณีย์ไหมคะ
มีส่งในกรณีที่ลูกค้าไม่สะดวกมารับหน้าร้านครับ
ก็ประมาณ 3 วันนะคะ แล้วก็จะได้แว่นที่เราต้องการ อย่างนี้ให้คุณพี่ฝากเพจ Facebook ดีกว่า
ก็จะเป็นเพจ MS Optic นะครับ
อ๋อโอเค
MS Optic ใครที่อยากแบบได้แว่นที่แบบชิกิดาวไม่แบบว่าโบราณแนะนำว่าร้านนี้ อยู่ตรงข้ามนี่จ้ะตลาดท่าน้ำนนท์ง่ายจริง หรือไม่ก็โทรมาสอบถามก่อนได้ 096 086 4818 ยาวมาแล้วเปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
10 โมงถึง 2 ทุ่มครับ
โอเค ทุกวัน
ทุกวันครับ
ถ้าวันไหนหยุดเราจะฟ้องคุณพี่ได้ไหมคะ ไม่ได้
ได้ครับ
เฮ้ย คุณพี่เขาบอกได้ โอเค งั้นสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ฝากไว้ด้วยร้านนี้ก็คือดีสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเพราะอะไร หมดวันแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกลับบ้านกันดีกว่า ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย ก็ถ้าใครหาที่จอดรถก็คือเนี่ย ตรงนี้ก็คือเดินมาจากร้านแป๊บเดียวเองเนาะ ไม่ถึง1 นาทีก็ถึงแล้วสำหรับวันนี้นะคะ ก็คงต้องจบ vlog เพียงเท่านี้เพราะอะไร ของกินเต็มมือ เราก็จะไปกินข้าวที่บ้านแหละ วันหยุดเราก็หมดประมาณนี้ อย่างที่บอกว่าการทำธุระก็คือหมดวันแล้วสำหรับใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์เพจและ20 kilogirl ด้วยจ้ะ ไปแล้วจ้ะ บาย